กรรมที่ทำให้เก็บเงินไม่อยู่ อาการที่เรียกกันว่า กระเป๋ารั่ว เก็บเงินไม่อยู่ เข้ามือซ้าย ออกมือขวานั้น เชื่อว่าหลายท่าน คงจะประสบปัญหานี้ ทั้งๆที่บางคน มีอุปนิสัยในการใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด แต่เงินกลับไม่ค่อยเหลือ มีเหตุสุดวิสัย ให้ต้องจ่ายเงินออกไปอยู่ตลอดนั้น พบเห็นกันมากมาย ซึ่งขอให้พิจารณาจากกรรมเก่า และกรรมใหม่ เป็นลำดับขั้นดังนี้ค่ะ เหตุจากกรรมเก่า กรรมในลักษณะนี้ อาจเป็นเพราะในอดีตชาติ หรือแม้แต่ภพชาติปัจจุบัน ต้องเคยไปหยิบยืมเงินใครมา แล้วไม่ค่อยใช้คืน ทำให้เจ้าของเขาเป็นทุกข์ร้อน และอาฆาตพยาบาท ด้วยเหตุที่ยืมเงินแล้ว ไม่ยอมใช้คืน หรือเคยทุจริตเงินทองของคนอื่น เช่น ไปหลอกลวงเขา หรือให้เขาเสียผลประโยชน์ อย่างใดอย่างหนึ่งที่เขาควรจะได้ ก็แอบไปเบียดบังมา เอาทรัพย์นั้นมาเป็นของตน โดยไม่ขออนุญาตเขาเสียก่อน คนที่ทำงานราชการจะเป็นกันมาก ที่ชอบเอาของหลวง หรือชอบโกงเวลานายจ้าง งานเข้าแปดโมง ก็มาแปดโมงครึ่ง แบบตั้งใจมาสาย โดยไม่มีเหตุอันควร เวลาเลิกงานห้าโมง แค่เกินมาหนึ่งนาทีก็ไม่ได้ ต้องรีบออกมาก่อน แอบใช้เวลาทำงาน ไปทำธุระส่วนตัว แล้วอ้างว่าทำงานให้บริษัท ทำทุกอย่างเพื่อเอาเปรียบเจ้านาย ทั้งๆที่เขาให้โอกาส ให้เงินเลี้ยงชีวิต ซึ่งส่วนมากจะตอบว่า ฉันไม่ได้เงินมาฟรีๆ แต่ฉันทำงานแลกเปลี่ยน เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แต่อยากถามว่า เราทำงานคุ้มค่า กับเงินที่นายจ้างให้หรือไม่ พิจารณาให้ดีในข้อนี้ ถ้าไม่อยากสร้างกรรม มาหน่วงตัวเองไว้ ไม่ให้เจริญ หรือไม่มีเงินจะใช้จ่าย แบบที่ต้องการ แม้แต่ทางโลก คนที่มีนิสัยเอาเปรียบแบบนี้ คงยากที่จะได้รับการส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้าได้ บางคนแอบหลอกเบิกเงินเจ้านายเกินจริง หรือคดโกงเงินส่วนรวม ยิ่งเป็นเงินของแผ่นดิน บอกได้คำเดียวว่า ต่อให้มีเงินพันล้าน ก็หมดพันล้าน หรืออาจจะหมดมากกว่านั้น เพราะเป็นดอกเบี้ยกรรม อย่างอดีตรัฐมนตรีท่านหนึ่ง ที่วันนี้เข้าใจในธรรม เข้าใจในเรื่องของกรรม และรู้ตัวสำนึกผิดแล้ว ออกมาเปิดเผยว่า ท่านเคยสร้างกรรมของแผ่นดินไว้มากมาย หากินกับโครงการต่างๆ แม้ทำให้มีเงินมาก แต่สุดท้ายเก็บเงินบาปนั้นไม่อยู่ ไม่ว่าจะเอาไปซ่อน ไปแอบไว้ที่ไหน ตำรวจก็ตามไปเจอ ยึดกลับมาได้ สุดท้ายต้องถูกจับติดคุก พ้นคุกออกมาแล้ว ก็สำนึกผิด บวชกินข้าวแค่มื้อเดียว เดินตามรอยพระพุทธองค์ ที่เป็นทางสว่างแห่งแท้จริง หรือเด็กบางคน ที่มีนิสัยชอบโกหกพ่อแม่ บอกขอเงินจะเอาไปทำอย่างหนึ่ง แต่กลับไปใช้อีกอย่างหนึ่ง เช่น ขอเงินพ่อแม่ไปจ่ายค่าเทอม แต่ขอมากกว่าค่าเทอมจริง ตั้งใจหลอกพ่อแม่ผู้ปกครอง เพื่อเอาส่วนที่เหลือ ไปเที่ยวเล่น หรือใช้จ่ายส่วนตัว หรือเอ่ยปากขอยืมรถของพ่อแม่ไป บอกท่านว่า จะขับไปเรียนหนังสือ แต่ถึงเวลา กลับไม่เรียน ขับรถหนีเที่ยว แบบนี้ก็เป็นทุจริตกรรม ย่อมมีผลให้ชาตินี้ ทำให้ปัจจุบันนี้ เราจึงมีปัญหาเรื่องเงินทอง เก็บเงินไม่อยู่ เป็นหนี้สิน หากเป็นกรรมที่หนักมากๆ ก็อาจล้มละลาย ถูกหลอก ถูกโกง ถูกเอาเปรียบเรื่องเงิน เสียผู้เสียคน ยิ่งมีกรรมด้านอื่นด้วยแล้ว จะยิ่งหนักอีกหลายเท่า หรือในอดีตเคยทำแท้ง หรือมีส่วนร่วมในการทำแท้ง คือให้เงินคนอื่นไปทำแท้ง ทั้งที่รู้ตัว และไม่รู้ตัว ถ้ารู้แล้ว ยังให้เงินไปอีก รับรองว่ากรรมทางการเงินจะหนักมาก เพราะถือเป็นการสนับสนุน การฆ่าสิ่งมีชีวิต ที่ประเสริฐอย่างเด็กทารก ทำให้วิญญาณนั้นตามอาฆาต ทำให้ต้องเดือดร้อนที่เหตุ ก็คือเมื่อใช้ทรัพย์เพื่อฆ่าผู้อื่น ตนเองก็ต้องเดือดร้อน เพราะทรัพย์ที่หามาเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถเก็บทรัพย์ได้ มีเหตุที่ต้องจ่ายทรัพย์ หรือเสียเงินตลอดเวลา แม้ว่าในชาตินี้ ไม่เคยทำแท้ง หรือมีส่วนร่วมใดๆ แต่กรรมนั้น อาจจะมาจากในอดีตชาติ ที่เราไม่สามารถระลึกได้ จึงควรทำการแก้ไขเสีย อย่าประมาท เหตุจากกรรมใหม่ กรรมใหม่นั้น ยังพอที่จะหาสาเหตุได้ง่ายกว่ากรรมเก่า ในเรื่องของกรรมที่ทำให้เก็บเงินไม่เคยอยู่นี้ โดยขอกล่าวถึงในแง่นิสัยส่วนตัวเสียก่อน บางคนเก็บเงินไม่อยู่เอง เพราะนิสัยชอบใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ได้เงินมา ก็เอาไปใช้หมด เพื่อสนองปรนเปรอกิเลสตนเอง ถือความปรารถนาตนเองเป็นที่ตั้งเสมอ เนื่องจากในวัยเด็ก อาจถูกเลี้ยงดูมาจนเคยตัว พ่อแม่ตามใจ จึงไม่ค่อยเห็นคุณค่าของเงิน ไม่รู้จักการเก็บออม วิธีแก้ไขในทางโลก การแก้ไขเรื่องนี้ต้องฝึก และแก้ไขที่ใจก่อนอื่น เพราะใจที่หมกมุ่นในวัตถุภายนอก ทำให้เกิดปัญหา โดยฝึกระงับความต้องการ และต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ยกตัวอย่างเช่น เมื่อก่อนเคยชอบ ที่จะออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านเป็นประจำ ข้าวที่บ้าน วันๆไม่เคยแตะ ก็ลองเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม หันมาประหยัดขึ้น ลองซื้อมาทำเอง ปรุงเองที่บ้าน และรับประทานพร้อมหน้าพร้อมตากัน หากลองทำบัญชีรายรับ รายจ่ายในครอบครัว หรือบัญชีส่วนตัว ก็จะพบว่า เงินที่เคยเสียไป กับเรื่องค่าอาหารนอกบ้านในแต่ละเดือนนั้น เมื่อเปรียบเทียบกับการทำอาหารกินเอง จะประหยัดและมีเงินเหลือมากแค่ไหน นี่กรณีของการฝึกประหยัดและเก็บเงิน ระมัดระวังเงินไม่ให้รั่วไหลทางหนึ่ง และยังได้สร้างความรัก ความเข้าใจในครอบครัวมากขึ้น แต่ทว่าบางคน แม้จะกระทำแล้ว ก็พบว่า ประหยัดรายจ่ายขึ้นมาได้ ไม่มากนักเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น แม้จะได้ลาภมา อย่างเช่น ถูกหวย หรือบางคน ถึงเวลาที่บุญนั้นส่งผล ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆ หรือมีโชคจากการทำงาน มีลาภก้อนใหญ่ ก็ยังไม่สามารถเก็บเงินได้ ก็ขอให้ลองเปลี่ยนวิธีเก็บเสียใหม่ เช่น ขอให้เอาเงินที่ได้มา ไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ เช่น บ้าน ที่ดินเก็บไว้ เรียกว่าโยกย้าย แปรรูปทรัพย์ ให้เป็นทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้แทน ซึ่งวิธีนี้เป็นการช่วยลดรอยรั่วของเงิน ที่จะสูญเสียไปได้มากทางหนึ่ง หรือถ้าหากทำไม่ได้จริงๆ ก็ขอให้คนอื่นที่ไว้ใจได้ เก็บเงินแทนเรา เพราะเขาผู้นั้นมีพลังบุญบารมีเรื่องนี้มากกว่า คือเป็นคนที่ไม่เคยทำกรรม ที่ทำให้ผู้อื่นเสียเงินมาก่อน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ซึ่งบางครอบครัวให้สามีหรือภรรยาเป็นผู้เก็บเงินแทน เพราะจะได้ไม่รั่วไหลง่าย วิธีแก้ไขในทางธรรม การแก้ไขในทางธรรมนั้น ต้องทำควบคู่กัน และควรจะทำให้เป็นประจำอย่างเข้มข้น คือหมั่นออกไปทำทาน ตามกำลังทรัพย์ที่มี ขอเน้นอีกครั้งว่า ให้ทำตามกำลังทรัพย์ที่มี โปรดอย่าไปคิดว่า ต้องทำทานด้วยเงินมากๆ แล้วจะได้ผลเร็วๆ เช่น เมื่อเรามีโอกาสไปทำบุญที่วัด ก็เอาเงินหยอดใส่ตู้บริจาคที่วัด จะเป็นเงินมากน้อย ไม่สำคัญ อยู่ที่เงินบริสุทธิ์ ใจที่ศรัทธา บริสุทธิ์ แม้นว่าหน้าตู้จะเขียนว่า นำไปทำประโยชน์อย่างอื่น ก็ขอให้อธิษฐาน ขอให้เงินที่บริจาคไปนั้น เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ให้เป็นประโยชน์ของสงฆ์ทั้งปวง หรือทำทาน ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทั้งหลาย พยายามทำให้บ่อยครั้งขึ้นกว่าเดิม หรือจะทำบุญถวายสังฆทานที่วัดก็ได้ โดยขอให้ทำบ่อยครั้งที่สุด เท่าที่จะทำได้ โดยที่ไม่บังคับ หรือฝืนฐานะของตัวเอง ที่จะสังฆทานในแต่ละครั้ง การทำสังฆทานที่วัดนั้น สำหรับคนที่เคยทำแท้ง หรือมีส่วนร่วม ควรถวายบ้านหลังเล็กๆ และเสื้อผ้า ขวดนม ของเล่นเด็ก ไปให้ลูกที่ตายด้วย เพื่อให้เขาได้รับเป็นของทิพย์ ได้ใช้ในภพภูมิของเขา และให้อโหสิกรรมให้กับเรา และถอนตัวจากอุปสรรคต่างๆ ที่เขาขวางเอาไว้ ช่วยเปิดทางให้เงินทอง ความสุข ความเจริญไหลเข้าสู่ชีวิต ตามบุญที่เราทำมา ภายหลังการทำทานในแต่ละครั้งแล้ว ขอให้ตั้งจิตเป็นกุศล นึกถึงบุญที่ทำมาทั้งหมด ยิ่งนึกถึงได้มาก ก็ยิ่งดี แล้วอธิษฐานจิตว่า หากข้าพเจ้าเคยมีกรรม เกี่ยวกับเรื่องเงินทอง กับผู้ใด หรือเคยทำทุจริต นำเงินทองใครมา โดยไม่ชอบธรรม ในอดีตที่ผ่านมา ทั้งที่ข้าพเจ้าจำได้ หรือจำไม่ได้ก็ดี ทั้งที่ตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ดี ด้วยผลแห่งทานที่ข้าพเจ้า ได้กระทำแล้วในครั้งนี้ ขอให้หมดเวร หมดกรรมเรื่องเงินทอง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด เคล็ดลับสำคัญอีกประการหนึ่ง ที่จะช่วยเหลือเรา ให้พ้นจากเหตุเรื่องเสียเงิน เก็บเงินไม่อยู่นี้มากก็คือ เรื่องของการรักษาศีล ให้ครบทุกข้อ โดยเฉพาะศีลข้อสอง และศีลข้อที่สี่ เพราะเป็นต้นเหตุที่จะทำให้เราเสียทรัพย์ และความน่าเชื่อถือ โดยเฉพาะข้อที่สี่ เรื่องการพูดโกหก เพื่อให้ได้ทรัพย์ หรือพูดฉ้อฉล เพื่อให้ได้ประโยชน์ส่วนตนมากที่สุด เป็นสิ่งที่ต้องเลิกกระทำทันที นอกจากจะเป็นการป้องกัน ไม่ให้เราเสียทรัพย์เพิ่มแล้ว ยังเป็นทางมา แห่งทรัพย์เพิ่มขึ้นอีกด้วย
การรักษาสัจจะ รักษาคำพูดนั้น
จะเป็นการสร้างบารมีให้กับตนเองดีที่สุด เป็นการสร้างเครดิตให้กับตัวเอง ด้วยการกระทำที่ถูกต้องที่สุด สำหรับคนที่ทำมาค้าขาย เรื่องของการมุสา การโกหกนั้น ต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะเราไม่รู้ คิดว่าไม่เป็นอะไร แต่ที่จริง กรรมทางวาจานั้น จะไปขวางทางไม่ให้ทำการค้าเจริญ อย่างเช่น มีลูกค้าถามว่า ลดราคาได้อีกไหม เราก็โกหกไปว่า ลดราคาไม่ได้แล้ว เท่านี้ก็ขาดทุนแล้ว หรือต้นทุนมันสูง ได้กำไรนิดหน่อย หรือซื้อมาเท่านั้นเท่านี้ ทั้งๆที่ไม่จริง เรารู้อยู่แก่ใจ แต่โกหกเพื่ออยากจะได้กำไรมากๆ ให้เปลี่ยนวิธีพูดเสียใหม่ว่า ลดได้เท่านี้จริงๆ ขายพอมีกำไรเลี้ยงครอบครัวได้ ไม่จำเป็นต้องบอกจำนวน ว่ามีกำไรเท่าไหร่ แต่ถ้าลดได้ ไม่เดือดร้อน ก็ลดไป ยิ่งทำให้ลูกค้ามีความพอใจ และมีความผูกพันกัน มีเคล็ดลับอยู่ข้อหนึ่ง ที่จะทำให้เงินทอง หลั่งไหลมาสู่กิจการค้าขายตลอดเวลา เราตั้งใจลดราคาให้ลูกค้าทุกครั้ง โดยที่ลูกค้าไม่ต้องมาต่อรองราคาเลย เพื่อสร้างบุญ ก็จงทำเถิด เพราะจะเกิดผลดีมาก เช่น เราขายเสื้อผ้าตัวละสองร้อยบาท แต่เราอยากทำบุญกับลูกค้า อยากทำบุญกับอาชีพของเราเอง เราก็ลดให้อีกห้าบาท ทุกตัวเป็นเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท มีคนลองเอาไปทำแล้ว กิจการเจริญ แบบผิดหูผิดตาทันตาเห็น สำหรับน้องๆ ลูกๆ หลานๆ หรือคนที่ในอดีต เคยโกหกพ่อแม่ เรื่องเงินทอง พ่อบอกให้เอาไปใช้เรื่องนี้ แต่กลับไปใช้อีกอย่างหนึ่ง ก็ขอให้เปลี่ยนพฤติกรรมการพูด และหัดซื่อตรงให้มาก เมื่อมีความซื่อสัตย์ ทั้งในคำพูด และการกระทำ ผู้ที่มีบุญบารมีมากกว่า หรือเป็นผู้ใหญ่กว่า ก็จะให้ความเอ็นดู ช่วยเหลือยิ่งขึ้นด้วย และจากที่เคยต้องจ่ายเงินเพื่อการใดการหนึ่งมาก เมื่อมีคนมาช่วย ก็จะทำให้ลดภาระ รายจ่ายไปได้ อย่างนี้เป็นต้น และสุดท้าย คือการหมั่นเจริญภาวนา อุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่มีชีวิต และไม่มีชีวิตอยู่ ให้บ่อยที่สุด จากนั้นให้อุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เหล่าเจ้ากรรมนายเวร ด้วยบทอธิษฐาน อุทิศส่วนกุศล และแผ่เมตตาอยู่เป็นประจำ ก่อนที่จะแผ่เมตตาให้กับคนอื่น ต้องแผ่เมตตาให้ตนเองด้วย จะได้มีพลังมากขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่เคยมีส่วนร่วม หรือเคยไปทำแท้งมา ซึ่งควรกระทำบ่อยๆ ส่วนจะหมดเวรหมดกรรมเมื่อไหร่นั้น ก็ดูที่ผลแห่งวิบากกรรมนั้น จะหนักหนาแค่ไหน คือดูที่ความยากลำบาก ในชีวิตปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันยังลำบากมาก ก็คือกรรมยังหนักอยู่มาก ก็อาจต้องทำบ่อยๆมากขึ้น อย่าท้อ ขอให้เชื่อในพลังแห่งบุญ ที่ยังลำบากอยู่ ก็เพราะวิญญาณอาฆาต ของเจ้ากรรมนายเวรนั้น ยังคงมีอยู่ และมีความรุนแรง แต่เมื่อใดก็ตาม ที่เราได้สร้างบุญ อยู่เป็นประจำเช่นนี้แล้ว จะเห็นผลการเปลี่ยนแปลง ที่เห็นได้ชัด บุญของตัวเราจะเพิ่มขึ้น ความเดือดร้อนต่างๆ จะบรรเทาเบาบางลง เงินทอง เริ่มเก็บได้เป็นกอบเป็นกำ เมื่อรู้สึกได้เช่นนี้แล้ว แสดงว่า เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย อาจจะผ่อนปรนให้อภัยแล้ว แต่ก็ต้องกระทำบุญ ส่งบุญต่อไป ให้ต่อเนื่องเป็นประจำ เพราะเจ้ากรรมนายเวรของเรานั้น มีมากมาย เราอาจพลั้งเผลอ ไปสร้างเจ้ากรรมนายเวรขึ้นมาใหม่ ทั้งโดยตั้งใจ และไม่ตั้งใจ การจะทำให้ชีวิตดีนั้น ต้องซ่อม และสร้างไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับวิธีการแก้ไขกรรม ที่ทำให้เก็บเงินไม่อยู่นั้น ก็มีเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟัง ที่มีส่วนร่วมในการรับฟังจนจบ และหากท่านเห็นว่า เรื่องราวนี้มีประโยชน์ ก็ขอให้ท่านได้โปรด กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังอื่นๆด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ สุดท้ายนี้ ทั้งช่องจิตตะพุทธะ ขออนุโมทนาสาธุบุญ กับท่านผู้ฟัง ที่บังเกิดจิตศรัทธา ในการฟังเรื่องราวธรรมะในครั้งนี้ ขอให้ท่านผู้ฟัง จงประสบแต่ความสุข ความเจริญในชีวิต ร่ำรวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีด้วยเทอญ สาธุ